นะครับคำว่าดุนยาหรือว่าดุนยอ ดุนยาหรือว่าดุนยอนะครับในนะครับผมหยิบยกจากอายะห์กุรอานองค์การหนึ่งซึ่งอยู่ในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์องค์การที่สามสิบห้ามีคำว่าดุนยาอยู่ในนั้นนะครับ คำว่าดุนยาเนี่ยนักวิชาการเขาอธิบายความหมายเอาไว้แล้วผมสรุปแบบนี้แล้วกันนะครับดุนยาเนี่ยหมายถึงโลกปัจจุบันนี่แหละครับสรุปเลย ก็คือโลกที่เราอาศัยใช้ชีวิตอยู่เนี่ยแหละครับในปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยเริ่มต้นจากการสร้างโลกแล้วก็เริ่มต้นจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์คู่แรกของโลกใบนี้ก็คือนบี อาดัมอะลัยฮิสสลามและพระนางฮาวะ พระนางฮาวะ ถูกสร้างมามนุษย์คู่แรกของโลกใบนี้ถูกสร้างมา สร้างมาหลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างโลกและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สร้างนบีอาดัมมาสร้างวันไหนพี่น้องรู้ไหมจำได้ไหมครับสร้างนบีอาดัมวันไหนทราบไหมเอาลืม จามุรัตจำได้ไหมครับ จำได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรมันคือหน้าที่ของผมที่จะต้องมาทบทวนให้กับพี่น้องนบีอาดัมเนี่ยถูกสร้างพี่น้องนะผมพูดประโยคนี้มีพี่น้องท่านหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่แถวหน้านะครับไปพูดในสถานที่หนึ่งเขาเขายกมือค้านผมเลยอาจารย์ อัลลอฮ์สร้างนบีอาดัมผมบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างนบีอาดัมด้วยกับพระหัตถ์ของพระองค์นบีอาดัมนี่ความประเสริฐของท่านนบีอาดัมอยู่ตรงนี้ด้วยนะพี่น้องสร้างด้วยกับพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระหัตถ์หมายถึงอะไรครับ มือ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปตีความอะไรเยอะแยะเลยหมายถึงมือแต่มือของอาลิสุนนะวัลญะมาอะห์ที่เราเชื่อนะครับเราไม่เอามือของอัลลอฮ์มาเทียบกับมือของ มนุษย์หรือไม่เอามือของมนุษย์ไปเทียบกับมือของอัลลอฮ์อาลิสุนนะวัลญะมาอะห์จะไม่ทำอย่างนั้นเพราะเราจะไม่รู้ไม่เข้าใจสิ่งต่างๆที่เป็นซาตที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากพระองค์จะทรงระบุเอาไว้ในอัลกุรอานหรือท่านนบีจะทรงบอกเอาไว้ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์บอกพระองค์มีมือจบจบไหม แต่มีพวกเราไม่จบ มือของอัลลอฮ์เป็นยังไงครับลุงมาน เป็นยังไงครับใหญ่เล็กมีกี่นิ้วมีลายไหมนาสีอะไร การคิดแบบนี้ความเชื่อแบบนี้ไม่ใช่ความเชื่อของอาลิสุนนะวัลญะมาอะห์นะ ไม่ใช่ความเชื่อของบรรดาซะละฟุสซอและพี่น้องครับนักวิชาการบอกว่ายังไงรู้ไหมใครที่คิดแบบนี้พยายามจะตั้งโจทย์แบบนี้ก็เรียกว่าเป็นบิดอะห์ เป็นบิดอะห์ยะติกอดียะห์เป็นบิดอะห์ทางด้านความเชื่ออันตรายนะครับ นะเป็นอันตรายนะดังนั้นคนที่ไม่เชื่อตามอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นี่ก็คือคนที่พยายามเอามือของอัลลอฮ์ไปเทียบกับมือของมนุษย์นะครับ ดังนั้นในอัลกุรอานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงเรื่องราวของการสร้างโลกนี้มานะครับสร้างโลกใบนี้มาโลกใบนี้เนี่ยมีมานานแล้วแล้วก็ก่อนที่มนุษย์จะมาอยู่ก่อนที่นบีอาดัมจะมาอยู่เนี่ยก็มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมาอยู่ก่อนเราแล้ว พี่น้องรู้ไหมใคร ทราบไหมครับ จิน จินเขาเคยมาอยู่ก่อนเรานะครับเขาเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมๆนะเขาเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมๆนะครับเราจะมาประกาศมาประกาศสิทธิ์มาบอกว่าโลกใบนี้เป็นของเราไม่ใช่นะเพราะมีสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าจินนะครับเขาเป็นบรรพบุรุษเขามีบรรพบุรุษเขามีการสืบสืบพันธุ์เขามีการ มีลูกมีหลานนะครับ ดังนั้นมนุษย์เนี่ยนะครับก็เคยอยู่ จินเนี่ยก็เคยอยู่บนโลกใบนี้นะครับแต่ว่าในช่วงหลังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการปลดปลดท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม เพราะท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีอาดัมอะลัยฮิสสลามถูกสร้างมาจากพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ถูกสร้างมาจากดินบนโลกใบนี้นบีอาดัมถูกสร้างในวันศุกร์ นะครับในวันศุกร์นบีอาดัมถูกสร้างในวันศุกร์และนบีอาดัมเนี่ยนะอยู่ในสวรรค์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีอาดัมอยู่ในสวรรค์เนี่ยก็วันศุกร์เช่นเดียวกัน และนบีอาดัมถูกปลด ลงมาจากสวรรค์วันศุกร์เช่นเดียวกันอันนี้มีอยู่ในตัฟซีรอัลกุรอานนะครับ แล้วก็โลกใบนี้ถูกสร้างมาเนี่ยเสร็จสิ้นจบนะครับสมบูรณ์แบบก็ในวันศุกร์ นะครับแล้วก็พี่น้องครับในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าโลกใบนี้จะดับสลายก็ตรงกับวัน ศุกร์ ดังนั้นวันศุกร์จึงเป็นวันสำคัญของมุสลิม และวันเสาร์จึงเป็นวันสำคัญของ ของอะไรครับ ของ ยิว ใช่ไหมวันอาทิตย์จึงเป็นวันสำคัญของ ของอะไรครับ ยะฮูดีกับยิวอันเดียวกัน นาซอรอก็คือคน คริสเตียน